สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม มาพบกันกับบอยซังชวนยิ้มครับ กับบรรยากาศ สองข้างทางแบบธรรมชาติ โอ้โหทุกคนนกเพียบเลยทุกคน ดูดิทุ่งนา นะครับ น้ำขังข้างทางนิดนึงเนาะแถวนี้อยู่โซน เขาเรียกว่า ผมเรียกไม่ถูกอ่ะมันประมาณ โซนมาทางนครชัยศรีแล้วก็ดอนตูมคน ตรงนี้มีกางเต็นท์เหรออารมณ์คล้ายๆแบบ ที่พักผ่อนนะ พัก นะครับนี่สองข้างทางนะสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศแบบอารมณ์ต่างจังหวัดนะ ดอนตูมนครชัยศรีนะครับ ระหว่างดอนตูมนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ แถวนี้ก็จะบรรยากาศดีหน่อยเนาะทุกคนสองข้างทางก็จะเป็นการทำนานะครับ มี สวน นะครับ ผักผลไม้นะ ครับก็เส้นทางแบบสบายๆครับทุกคน นะนี่ ทุ่งนาเขียวนะครับ พร้อมกับ นกกระสาใช่ไหมสีขาว นะครับ แล้วก็ อารมณ์คล้ายๆแบบ ก็คือต่างจังหวัดนั่นแหละทุกคนถามว่ามันไกลกรุงเทพไหมมันก็ไม่ไกลเนาะ อยากเก็บภาพบรรยากาศนะครับสองข้างทางนะครับ มาให้กับ บรรดาพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะดูบรรยากาศบ้าน คนพื้นที่นะครับ บ้านเก่าบ้านคนที่เขา อยู่ ดั้งเดิมเนาะ นะครับ ต่างจังหวัดบ้านนอกอะไร ที่อยู่ไกลๆ นี่ต้นข้าวมันล้มอ่ะทุกคน มันโดนลมพัดได้ป่ะเนี่ย นะทุกคน เห็นไหมผม ค่อยๆขี่นะ เนี่ยเดี๋ยวจอดให้ดูก็ได้ มันล้มเพราะมันโดน ลมหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะหรือว่ายังไงน่าจะลมแหละ แต่ถ้าใครมาทำให้ล้มก็ไม่ใช่นะ เนี่ย พอดีมันมีฝนลงไง นี่ก็ นะครับมุ่งหน้าไป ศาลายา นะครับ พุทธมณฑลศาลายานะครับ เดี๋ยวนี้ ยุค ไหนสมัยใหม่ก็เจริญหมดแล้วเนาะทุกคน เส้นทาง นะครับลูก ไม่มีละลูกลงลูกลังอะไรอย่างเงี้ย มีแต่ลาดยางนะครับ พาขึ้นสะพานหน่อย เส้นทางใน บ้านคนนะ สะพานนี้ก็ ไม่ได้กว้างมาก อันนี้เป็นคลองมหาสวัสดิ์นะทุกคน ยาวเลยนะคลองมหาสวัสดิ์ อันนี้ก็เลียบทางรถไฟทุกคน เห็นไหมมีรถไฟ พูดถึงมีรถไฟพอดีเลยนี่ ขบวนนี้ยาวเหมือนกันพอได้เนาะ นะครับ มันเป็นเส้นทางไงไป พุทธมณฑลนะครับ ศาลายา เป็นเส้นทางที่คู่ขนานกันไปเนาะทุกคน ฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็น ชาวบ้านนะบ้านของชาวบ้านแถวนี้เนาะ มาถึงแถวนี้ก็จะขึ้นนครชัยศรีนะครับ บรรยากาศแบบ บรรยากาศแบบฝนเหมือนฝนเพิ่งเลิกลาไปเมื่อไม่นานมานี้เองเนาะ ไม่มีอะไรก็ ดูบรรยากาศสองข้างทางนะครับ แลกเปลี่ยน นะครับแลกเปลี่ยนกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดจังหวัดอื่นนะ ครับมาดูจังหวัดนครปฐมแถวโซนนี้ว่า บ้านเมืองหรือว่าถนนหนทางเป็นอย่างไรนะครับ หรือท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับ คิดถึงเมืองไทยคิดถึงประเทศไทยนะครับ ก็มาดูบรรยากาศแบบประเทศไทย ครับที่อยู่โซนออกนอกเมืองนะครับ แถวนี้ก็ทำอะไร ไม่ทราบว่าเขาเก็บอะไรเนี่ย อารมณ์คล้ายผักกระเฉดเลยทุกคน ไม่มั่นใจนะเขาทำสวน ผัก ทำแบบพืชผักอะไรนะครับโซนนี้เนาะ เหมือน ผมว่าจังหวัดไหนๆเนาะก็อารมณ์คล้ายๆกันนะครับแบบว่า บรรยากาศนะครับ สองข้างทางอะไรประมาณเนี้ยเนาะ บรรยากาศคล้ายกันนะครับ นี่ทางรถไฟ ครับ แถวนี้ถ้าย้อนไปเมื่อสัก <coughs> 30 กว่าปีที่แล้วนี่น่าจะเป็นทางลูกรัง นะครับ น่าจะไม่ใช่ลาดยาง 30-40 ปี อันที่จริงมันก็อยู่ไม่ได้ไกลเมืองนะครับเพราะว่า อย่าลืมว่าศาลายาเนี่ยมันเป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งเนาะซึ่งมีมหาลัย นะครับมหิดลอะไรเงี้ย นะครับ นักศึกษานะครับทั่วประเทศนะครับหรือว่าต่างประเทศเขาก็มาเรียน เลี้ยวขวานะครับนี่ข้ามทางรถไฟนะ เมื่อกี้มันมีรถไฟไปแล้วแหละเนี่ยทุกคน ออกมานี่ก็เป็นถนนเส้นที่ไปนครชัยศรีเนาะขวามือ นครชัยศรีซ้ายมือไป กรุงเทพนะครับศาลายานะครับ มีไฟแดงนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ ฝั่งนู้นเนาะถ้าข้ามไปฝั่งนู้นนะมันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลศาลายานะครับ นี่ อันนี้ถือว่าเข้าเมืองแล้วแหละ เข้าเขตเมืองแล้วทุกคน โอเค นะครับอ่ะ นะครับคลิปนี้ก็ ไม่ได้ยาวมากนะนี่ตลาดทวีทรัพย์ คือ ผมก็หยิบกล้องมาถ่ายช้าเกินไปนะครับ คืออยากให้เห็นบรรยากาศแบบอารมณ์ต่างจังหวัด แบบบ้านนอกบ้านนอกอะไรเงี้ยมีทุ่งนามีอะไรเงี้ยแต่ว่า นะครับวิ่งมาได้หน่อยเดียวเอง แบบเป็น เมืองแล้วอะ เป็นตลาดนะครับ เป็นตึกราบ้านช่อง แล้วเนาะ อ่ะก็ถือว่า ผสมผสานกันไปนะครับคลิปนี้เนาะ หลากหลายคอนเทนต์นะฮะ หลากหลายสไตล์หลากหลายคอนเทนต์นะครับ นี่นะ ไฟแดงจอดก่อนเอาเลี้ยวขวานี่มันไปเซ็นทรัลได้ไง เซ็นทรัลศาลายา แต่เราก็จะไม่ไปนะเราก็จะตรงไปนะครับผม ไป ศาลายาในมหาลัยมันก็ มีโรงเรียนเยอะนะ มหาลัยเยอะ หลายที่ด้วยกันนะครับผม มี วิทยาลัยก็มีมหาลัยก็มีมหิดลนะครับ ส่วนโรงเรียนต่างๆก็ มันก็มีหลายที่เนาะ ศาลายานะครับมหิดลมหาลัยใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้นศาลายาก็ เรียกว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจก็ได้เนาะเพราะว่า หอพักอพาร์ตเมนต์ตึกราบ้านช่อง ครับชาวต่างชาติต่างประเทศนะมาเรียนกันที่นี่แล้วก็ ห้องอพาร์ตเมนต์ค่อนข้างราคาที่จะ สูงเหมือนกันแต่ว่าก็บางคนก็อยู่กับเพื่อนๆนะครับก็ อเมริกันแชร์ นี่อันนี้ก็เป็นวิทยาลัยเป็น โรงเรียนต่างๆครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละทุกคน เห็นไหม ขี่มอเตอร์ไซค์ พาชม บรรยากาศ ตามข้างทางข้างถนนข้างทางเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ยังเป็น มีสระน้ำ เนี่ยเริ่มมีแบบตึกใหญ่เห็นไหมทุกคน อ่ะโอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาชมเนาะ บรรยากาศแบบนี้บ้างนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับผม